ทุกคนสวัสดีครับผม วันนี้ ตื่นแต่เช้านะครับ มีมีหน้าที่ไม่ใช่หน้าที่ มีภารกิจ ไม่ใช่ภารกิจ <laughs> มีสิ่งที่ต้องออกไปทำนะครับ วันนี้ผมได้คิวนะครับ ฉีดวัคซีนกันโควิดนะครับผม นี่ เป็นวัคซีนอะไร ชิโนฟาร์มนะครับผมไปตื่นแต่เช้าเพื่อจะเตรียมตัวนะครับผมเพื่อจะออกเดินทางนะครับ ไปติดตามกันนะครับผมว่ายังจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ไม่เคยมีประสบการณ์นะครับผมเขามีวิธีการขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ ก็จะถ่ายเท่าที่ ถ่ายได้นะครับผม โอเคนะครับ ตัวแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางก่อนนะครับ ไปนะครับ วันนี้เราจะเดินทางด้วย รถมอเตอร์ไซค์นะครับ นะครับ น่าจะที่จอดรถไม่พอนะครับ ถ้าจะเอารถตู้ไปนะครับ แม้กระทั่งนิสสันคันนี้ก็คงจะเอาไปไม่ได้นะครับ ถ้าเอาไปเนี้ยผู้คนต้องแตกตื่น <laughs> ในความเงา ของมันอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ขัดเคลือบสีเสร็จแล้วยังไม่ได้ไปวิ่งตากฝนเลยนะครับผมยังจอดอยู่นะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ ควรเห็นนั่นไหม มีกระรอกนะครับ มีกระรอกอยู่บนต้นมะขามสองตัวนะครับ กำลังวิ่งไล่กันอยู่ วิ่งหยอกล้อเล่นกันนะครับ บรรยากาศดีครับ ตอนเช้าเมื่อคืนฝน ตกนะครับผมเพิ่งจะหยุดเมื่อรุ่งสางนี่นะครับ มีคนขับรถให้นะครับผมไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ วันนี้เพื่อนๆที่อู่ก็ไปกันหลายคนอยู่ครับผม แต่วันนี้ผมมีพลขับนะครับ มีแฟนขับนะครับ <laughs> ลาตีเขาไปฉีดมา ก่อนหน้านี้แล้วครับผมเมื่อสองสามวันก่อนใช่ไหมลาตี ลาตีไปฉีดที่ไหนมา
เดอะมอลล์งามวงศ์วาน
มองงามวาน ฉีดอะไร
อ่าซิโนแวค
ซิโนแวค อาการเป็นไงบ้าง
ปกติ
ปกตินะครับฤทธิ์
เจ็บแขนนิดเดียว
ฤทธิ์ของยาไม่สามารถจะทำอะไรเขาได้นะครับผม <laughs> สภาพนี้ทนทานนะครับ อึดครับอึดทนครับผม
วัวเป็นวัวเออกินเป็นหมู
โอเค เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวออกเดินทางกันนะครับผม เอ่อก็ไม่ไกลนะครับ ที่อยู่ตรงนี้กับที่ นัดฉีดก็ไม่ไกลนะครับผมก็เดินทางประมาณสักสิบนาทีก็น่าจะถึงนะครับผมด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะครับผมว่าจะเป็นยังไง เรียบร้อยครับไม่ได้ไปแล้วครับ อ๋อโอเค <laughs> ไปเลย มาถึงแล้วนะครับผมศาลากลางจังหวัดนนทบุรีนะครับ ถึงแล้วนะครับผมตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ไปนั่งรอตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งรอข้างในนี่นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะนั่งรอในแถวนี้นะครับ ผมมาถึงช่วงเช้านะครับผมบรรยากาศผู้คนก็ยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็นั่งรอนะครับนั่งรอเวลาแล้วก็รอเจ้าหน้าที่นะครับผม
ให้ท่านไปตรวจสอบสิทธิ์ของท่านก่อนนะคะตรง
ที่อยู่ทั้งห้าตำบลนะครับ ตลาดขวัญบางเขนสวนใหญ่บางกะสอและฉีดเข็มหนึ่งนะครับ รอบที่สาม
และตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เรียกให้ผู้ที่มาถึงก่อนเข้าไปตรวจสิทธิ์แล้วนะครับผมแล้วก็จะได้บัตรคิวออกมาแบบนี้นะครับ การที่จะมีสิทธิ์ได้ฉีดวัคซีนก็คือต้องลงทะเบียนออนไลน์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม
ต้องการรถเข็นต้องการเจ้าหน้าที่
หลังจากที่เราได้รับเอสเอ็มเอส
วัคซีนไม่ไหว
ส่งข้อความ
สามารถที่จะเลื่อนได้นะครับ
แจ้งเตือนว่าให้มารับวัคซีน
วันอื่นได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องฉีดวันนี้ก็ได้ตรวจสอบ
เราก็ต้องมาตรวจสอบสิทธิ์ที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
แล้วให้เจ้าหน้าที่นะครับ
พอตรวจสอบสิทธิ์เสร็จแล้วนะครับก็ประมาณแปดโมงนะครับผม
จำนวนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโดสนะครับเพื่อมาฉีดฟรีบริการฟรีให้กับประชา
ก็ได้รับบัตรคิวแล้วก็มานั่งรอ เพื่อจะเข้าไปขั้นตอนต่อไปนะครับผม ขั้นตอนที่สองนี่คือการกรอกข้อมูลลงคอมพิวเตอร์นะครับผมว่าเราได้เข้ามาติดต่อรับ
ขอบคุณครับ
ฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้วนะครับผม หลังจากนั้นก็นั่งรอคิวนะครับ จะได้ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นห้านะครับ จุดฉีดวัคซีนอยู่ที่ชั้นห้านะครับผม ย้ำนะครับที่นี่คือเอ่อศาลากลางจังหวัดนนทบุรีนะครับผม การขึ้นลิฟต์นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะปล่อยให้ขึ้นรอบละแปดคนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการแออัดมากเกินไปนะครับผม การบริการของเจ้าหน้าที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับผมนั่งแต่ละครั้งเนี่ยแป๊บเดียวเองครับ นั่งลุกนั่งลุกเลยครับผม
แล้วยิ่งใครมาตกวันที่ผมมาวันนั้นอ่ะที่สองพันสองพันแปดร้อยคนอ่ะแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พอขึ้นมาถึงนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ฉีดแอลกอฮอล์ที่แขนขวาของเรานะครับ เพื่อจะเอาแขนน่ะเข้าไปในกระบอกวัดความดันนะครับผม เพื่อฆ่าเชื้อไปในตัวด้วยนะครับ มาถึงจุดนี้ก็คือเป็นจุด เอ่อ ซักประวัตินะครับ แล้วก็วัดความดันนะครับผม ซักประวัติก็จะมีประมาณ สิบ ข้อนะครับผมที่เจ้าหน้าที่ต้องถามนะครับ ตอนนี้ก็คือแท่นวัดความดันวัดชีพจรนะครับผม
อย่างรุนแรงไหมคะฉีดยา
ไม่มีครับผม
เก้าสิบวันนี้เคยไปให้เลือดเคยขายเลือดไหมจ๊ะ
ไม่เคยครับ
สิบสี่วันนี้เคยไปหาหมอเฉียบพลันไหมคะ
ไม่เคยครับ ก็คือที่ลงทะเบียนเนี่ยก็ยัง
อยู่ตำบลอะไรคะ
ตำบลบางกระสอ หมายถึงที่นี่ใช่ไหมครับใช่ครับ
ที่อยู่
ติวานนท์ยี่สิบเจ็ด บางกระสอครับผม
จ้ะ จ้ะจ้ะ
เรียบร้อยนะครับ
จ้ะ
ขอบคุณมากครับผม อ๋อขอบคุณครับ
พอผ่านจากจุดนี้นะครับ ต่อไปก็จะเข้าสู่ห้องฉีดวัคซีนแล้วนะครับผม ช่วงนี้ก็
สวัสดีครับ
รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ พอเดินเข้ามาในห้องนี้รู้สึกว่าโอ้โห
สวัสดีครับ
เราตัวเล็กถนัดตาไปเลยนะครับผม
โอ้โหกว้างเลย
ห้องโอ่งโถงใหญ่โตมากๆเลยครับ
ครับผม เก้าอี้หน่อยขอบคุณครับ
ในนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ คุณหมอนะครับ บุคลากร เยอะแยะมากๆเลยนะครับผม บริการด้วยความฉับไวมากๆเลยครับ สุดยอดครับผม
แขนซ้ายเหรอครับ
ชื่อคุณประธาน สุธรรมมา อายุสามสิบเก้าปีถูกต้องนะคะ
ใช่ครับ ครับผมครับผม
จะฉีดยาแล้วนะครับผม คุณผู้ชม
เอาเหรอ
ไม่เจ็บเลยครับผม
มันรู้สึกไม่ชินเนาะ <laughs> มันรู้สึกไม่ชินไง ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ ไปไหนต่อเอ่ย
หลังจากฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะครับผม ก็จะไปจุดเจ้าหน้าที่จดเวลาของเรานะครับผมเพื่อจะเป็นการนะครับ
ฉีดแล้วนะครับ
เอ่อ เราต้อง นั่ง นั่งรอผลอีก ครึ่งชั่วโมงนะครับผมว่าอาการมันจะเป็นยังไงนะครับผม ถ้าหลังจาก สามสิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็จะไปสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะเข็มหนึ่งเข็มสอง
เข็มหนึ่งครับ
หนึ่งค่ะขอบัตรประชาชนด้วยค่ะ ค่ะ อันนี้มาทำงานเหรอคะ ในเขตเทศบาล
ผมมาทำงานในเขตนนท์ครับ
อ่า มีนายจ้างไหมหรือคือมีเป็นธุรกิจส่วนตัว
นี่คือติดที่ไหนเอ่ย
ติดที่เสื้อจ้ะเวลานี้นะคะ จะสังเกตเวลาครบสามสิบนาที แล้วเดี๋ยวเขาจะเรียกรับใบนัดนะ
ครับ ครับผมก็คือนั่งบริเวณนี้ใช่ไหมครับครับผม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวด้านด้านหลังนะ
ครับผม
อันเนี้ยเอกสารฉบับนี้นะคะ ไปให้นายจ้างเซ็นรับรองนิดนึง หรือให้เขาออกหนังสือรับรองการทำงานให้ก็ได้
ครับ
นะคะ ว่าพี่ทำงานอยู่ในห้าตำบลนี้นะคะ
อืมอืม
แล้วพี่แนบเอกสารมาด้วย
ครับผม
นะคะ พี่เอามาในวันที่ฉีดวัคซีนเข็มที่สองนะคะ
ก็มายื่นในวันนู้นได้เลย
ใช่ค่ะก็คือเดี๋ยวรอแปดโมงห้าสิบแปดนาที
อ่าครับผม
เจ้าหน้าที่จะเรียกรับใบนัดก็ค่อยกลับบ้าน
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะนั่งรอด้านหลังค่ะ
หลังจากนั้นนะครับก็นั่งรอดูอาการให้ครบ สามสิบ นาทีนะครับผม เวลานี้คือเวลาที่ผมต้องออกไปนะครับผม ตอนนี้ก็ เอ่อ แปดโมงสามสิบห้านะครับ ก็รอ แปดโมงห้าสิบแปด นะครับ พอครบเวลานะครับผม ถ้าไม่มีอาการอะไรนะครับ ก็ไปต่อในจุดต่อไปเพื่อจะรับคำแนะนำและใบนัดครั้งต่อไปนะครับ
ดีครับ
ค่ะ อันนี้คือ
เข็มที่หนึ่ง
อยู่ เข็มที่หนึ่งนะคะ
เข้ามาทำงาน
มาทำงานนะคะ
ครับผม
อันนี้นะคะให้เถ้าแก่ หรือว่าเจ้าของบริษัทนะคะ เป็นคนลงนามนะคะแล้วก็มีหนังสือรับรองในการทำงาน
ครับผม
แล้วก็สำเนาทะเบียนไอ้สำเนาบัตรประชาชนของเถ้าแก่
ของโอเค
นะคะแล้วก็มายื่นวันที่ฉีดเข็มที่สองนะคะ
ครับผม วันที่เท่าไหร่นะครับ เขียนไว้ตรงนี้
ยื่นยื่นฉีดเข็มที่สองก็คือบัตรนัดก็คืออันนี้วันที่สิบเจ็ดกันยานะคะ
อ๋อ มายื่นวันนั้นได้เลย
ใช่ค่ะ วันที่สิบเจ็ดกันยา
ครับผม ครับผม หนังสือรับรองนี่ก็คือให้เถ้าแก่ยืนยันว่าเราอ่ะอยู่ในพื้นที่นั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทำงานอยู่ในพื้นที่
ครับผม
เรียบร้อยนะครับผมในการมารับวัคซีนครั้งนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ เอ่อ เจ้าหน้าที่บุคลากรทุกๆท่านนะครับผมให้บริการได้ประทับใจฉับไวรวดเร็วมากๆนะครับผม เวลาทั้งหมดที่ใช้ไปน่าจะอยู่ชั่วโมงนิดๆนะครับผมซึ่งเป็นการทำงานที่รวดเร็วมากๆผมกลับบ้านครับ จุดนี้คือจุดที่เอาใบจดเวลามาแปะทิ้งไว้ตรงนี้นะครับผมดูดูไปก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม
สวยงามเลย <laughs> ที่ระทึก <laughs>
เช่นเคยนะครับ การขึ้นลงลิฟต์นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะปล่อยรอบละ แปด คนนะครับ
แล้วเข้าไปกดเลขหนึ่งนะครับ
เรียบร้อยนะครับผมการมารับวัคซีนเข็มแรกของผมนะครับ ชิโนฟาร์มครับ ผ่านไปแบบเรียบร้อยครับผม
อ่ะหลงทางแล้ว <laughs> ไปทางไหนอ่ะ อันนี้นี่มั้ง <laughs> วนไปวนมาหลงทางแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวกลับบ้านนะครับ ก็ อาการตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็รู้สึก ปกติดีนะครับ ต้องติดตาม ต่อไปนะครับผมคงไม่มีอะไรนะครับ นะครับผมตอนนี้ก็ได้ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ใบนัดมาด้วยนะครับ ก็จะกลับบ้านนะครับผมโอเคครับผม
อ๋อตรวจสอบสิทธิ์ด้านซ้ายของท่านเลยนะคะ
รอนานไหม
ท่านที่มาใหม่นะคะได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ
เรียบร้อยกลับบ้าน เอาเขากั้นคอกไว้ไม่ให้ออกเหรอ ไปครับกลับบ้านกันครับ